พรุ่งนี้ค่ะ ไม่มีใครรู้วันพรุ่งนี้มีแต่พระเจ้าเท่านั้นนะคะ พรุ่งนี้ เราจะได้พบอะไร คงมีคำถามมากมาย ที่ไม่อาจรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ไม่รู้ เราจะได้พบความสุข หรือเราจะต้องทุกข์เท่าไร คงไม่อาจทำให้เป็นเหมือนที่เราตั้งใจ พรุ่งนี้ ถ้าหากจะเจอปัญหา ขอฝากให้องค์พระคริสต์นำพา ให้ผ่านมาใน วันนี้ พรุ่งนี้ แม้อาจจะดีจะร้าย ไม่หวั่นไม่กลัวแต่ขอวางใจ ให้พระเยซู นำทาง ขอพระเจ้าทรงนำค่ะทุกคน จงเชื่อและไว้วางใจในองค์พระเยซูคริสต์นะคะ พระผู้ช่วยมนุษย์ทุกคนให้รอดได้ค่ะ นี้ เราจะได้พบความสุข หรือเราจะต้องทุกข์เท่าไร คงไม่อาจ ทำให้เป็นเหมือนที่เรา ตั้งใจ นี้ ถ้าหากจะเจอปัญหา ขอฝากให้องค์พระคริสต์นำพา ให้ผ่านมาใน วันนี้ พรุ่งนี้ แม้อาจจะดีจะร้าย ไม่หวั่นไม่กลัวแต่ขอวางใจ ให้ พระเยซูนำทาง พรุ่งนี้ แม้อาจจะดีจะร้าย ไม่หวั่นไม่กลัวแต่ขอวางใจ ให้พระเยซูนำทาง ขอให้ทุกคนอธิษฐานนะคะสารภาพความผิดบาปต่อองค์พระเยซูคริสต์ให้พระองค์ยกโทษ ความผิดบาปทั้งสิ้นทั้งปวงให้กับเรานะคะแล้วเราก็จะรอดได้รับฐานะใหม่เป็นลูกของพระเจ้านะคะขอพระเจ้าอวยพรทุกคนค่ะ อาเมน